สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์มมาส่งแพะพ่อพันธุ์นะคะ เจ้าเศรษฐี ที่ฟาร์มพันนลักษ์มีสินฟาร์ม เจ้าของฟาร์มจะเปลี่ยนป้ายใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของฟาร์มนะคะ สถานที่ตั้งยังไงเราไปคุยกับเจ้าของฟาร์มกันเลยนะคะ นี่นะคะโรงเรือน นะคะเดี๋ยวเราเจอเจ้าของฟาร์มแล้วนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ ชื่อฟาร์ม
ชื่อฟาร์มที่จริงว่าได้เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ว่าได้เปลี่ยนเป็น
อ๋อ
เขียวคาราบาวฟาร์มแพะแกะ
โอ้เขียวคาราบาวเขียวคาราบาวฟาร์มแพะแกะค่ะ สถานที่ตั้งค่ะ สถานที่ตั้ง
สถานที่ตั้งอยู่
ของฟาร์ม
อำเภอทุ่งฝนตำบลนาชุ่มแสงครับ
ค่ะอุดรธานี
แต่ว่าอุดรธานี
ค่ะ เบอร์โทรได้ค่ะให้ได้ป่ะค่ะ
บ้านคำสีดา
ค่ะ
เบอร์โทร 093 547
093 547
2638 ครับ
2638
มีทั้งแพะทั้งแกะครับ
ค่ะ มีทุกอย่างนะคะ ทั้งแพะทั้งแกะนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมในฟาร์มนะคะ ค่ะแล้วพี่เลี้ยงมาจากปีแล้วค่ะเนี่ยเขาว่าภาษาเขาเนี่ยเนาะ
ผมเพิ่งเลี้ยงมาได้3 เดือนนะครับ
3 เดือนโอ้
ครับเพิ่งเลี้ยงได้3 เดือนที่
แต่ก่อนนะคะแต่ก่อนเขาเฮ็ดอันใดก่อนค่ะ
แต่ก่อนก็เลี้ยงงัว
แต่ก่อนเลี้ยงงัวนะคะ
เลี้ยงงัวมันก็บ่เข้าท่า
อืมค่ะค่ะ
มันกินหลายกว่านี่แล้วก็
จ้ะ
ปัญหาจุกจิกกว่ากันครับ
อ๋อค่ะค่ะ
มันหลายเกินเหตุ
โอ้แกะนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะโอ้โห
ครับ
อ๋อแกะนะคะ ทั้งแกะทั้งแพะด้วยค่ะป๊าด นี่นะคะ แม่พันธุ์ เนี่ยมาออกน้ำเฮาป่ะเนี่ยลูกเนี่ย
บ่ครับมันออกน้ำเขา
โอ้ลูกติด อ๋อ
ของเจ้าของมีอยู่
โอ้ใหญ่เหรอเนาะ
เจ้าของมีอยู่สองแม่แต่ว่าเพิ่งออกเพิ่งคลอดแม่เดียว
แกะเนี่ย อ๋อค่ะ
ได้แฝดเลยเด้
เอ้าคือโศกแท้
นั่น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 แฝด
เด้อมันเปอร์เซ็นต์หน่อยนะจะได้แฝดแต่ว่าเจ้าโศกตัวน่ะเจ้ารู้อยู่เนาะรู้อยู่
นะครับ ครับ ก็เลยว่ามันเข้าทาอยู่ก็เลย
ขอท้าอยู่ อ๋อนี่นะคะ
หาเพิ่ม
จะมีล้างนะคะล้างให้
ครับร่างหญ้าร่าง
หญ้านะคะ
เพียงไปแต่กินย่างมาเทียมัน
แปลงหญ้านะคะแปลงหญ้าเต็มเลยนะคะหญ้าหวานอิสราเอล ตอนนี้พี่เขาเลี้ยงแกะนะคะ นี่นะคะ ลูกที่เกิดจากที่นี่นะคะ ได้แฝดด้วยค่ะ โอ้โศกมานหลายนะคะ
ตัวเมียทั้งคู่
ป๊า
<laughs> ตัวเมียทั้งคู่
มานนี่ดีเด้ เจ้าของฉันมีแต่ตัวผู้ไหมมันจะไม่ค่อยให้ตัวแม่ไหมแกะฉันว่า
นั่นแม่มัน
อันนี้พ่อพันธุ์อ๋อ
แม่มันตัวดำนี่พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์ซันต้า ขนสั้น โอ
มีสองพ่อพันธุ์แต่ว่าตัวนั้นบ่ค่อยทับปานใดตัวประกันมานำเขาเจ้า
้ จ้ะ จ้ะ แล้วมันต่ำกันบอกแพะแกะนะ
มันก็บ่ค่อยส้นกันปานใดเลยครับ
อ๋อ
ก็อยู่นำกันจังซี่ แต่แค่มันบ่ทับข้ามสายพันธุ์ซื่อ
จ้ะจ้ะ อ๋อเอ้าของไผ่ของมันเลย
ๆแม่นของไผของมันครับมันบ่ทับข้ามสายพันธุ์เด้
เอ้า
บ่ทับข้ามสายพันธุ์หมายถึงว่าแกะกับแพะบ่ทับกันนี่นะครับ
จ้า โอ้ค่ะค่ะแม่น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 อยู่ค่ะแม่นอยู่
ครับครับ
แม่ของฉันก็เอามาลงอะค่ะเพราะว่าอันฉันก็อยากร้องแกะแล้วก็แกะมาลงแต่ว่าพอพันธุ์แบบนี้แหละขนสั้นนี่แหละค่ะ
ครับ แกะมันกินง่ายไหมครับ
กินทุกอย่างเนาะ
มันกินง่ายเลี้ยงง่ายกว่ากันเบื้องหญ้าแห้งตัดทิ่มออกมากิน
จ้าแม่น แพะนี่มันจะกินใบไม้
ครับ
จ้าแพะมันกินใบไม้แม่นอยู่ค่ะแกะจะเลี้ยงง่ายนะคะ
แกะเลี้ยงง่ายก็
แล้วพูดถึงเขามีขายบ่ค่ะสมมติมีผู้ใดต้องการ
มีครับมีก็มีแม่พันธุ์ต้องการตัวได้ขายได้หมดทุกตัวครับ
ราคาเริ่มต้นบอกได้บ่ค่ะ
ราคา เนี่ยมันต้องคุยกันเองครับต้องมาเบิ่งกันก่อนเพราะว่า
ราคาแกะแม่พันธุ์ จ้าจ้าจ้า แล้วแต่โตเนาะ
แม่นแล้วแต่ตัวครับแล้วแต่สภาพ
จ้าแล้วแต่โตจ้า
สวยก็ขายไป
จ้าแมนแมนค่ะแมน
อันบ่สวยก็ทิ้งไว้นี่แหละสิเฮ็ดให้มันสวย
<laughs> อ้วนมาสวยหมดค่ะ
<laughs> ครับผู้ใดก็มักสวย
อันนี้ก็เป็นท้องแก่บ่เนี่ยมัน
อันนี้ ท้องแก่แล้วครับนี่
จ้ามันท้องเหมือนไงไหมเนาะ
ครับมันมาน้ำกันกับบันตัวนั่นล่ะ
อ๋อ
ตัวนี้บัดบ้านในคอด
มันมีแนวแฝดต้นน่ะเจ้าโศกเนาะ
ครับ
เจ้ารู้อยู่ค่ะถ้ามาแบบนี้แล้วนะ
อันช่วงที่ตีเบอร์ไว้หันก็คือ
อืม
สั่งน้ำหนัก แล้วก็เลย จำว่าได้จดเบอร์
โอ้อ๋อจ้าจ้าจ้า
ครับจดเบอร์ไว้
อืม
ว่าตัวใดน้ำหนักเท่าใดเดือนหนึงจังซี่เฮาก็จังมาลองสั่งเบิ่งนะครับ
อืมค่ะค่ะ โอ้ค่ะค่ะเขาจะได้รู้ว่า
มัน ครับเราจะได้รู้ว่ามัน
ความไอพัฒนาการมันน่ะเนาะ
ความ ใหญ่ของมันมันจะเป็นจังได
จ้า อ๋อ
น้ำหนักจังซี่นะครับ
อืมค่ะค่ะ ว้าวกันแล้วก็จักพีซื้ออย่างเนาะ
ซื้ออีเหล่นน่ะซื้อเขียวแต่ว่าคันแถวเขตนี่เขาเอิ้นบักคาราบาว
ซื้อเล่น ซื้อเขียวนะคะพี่เขียวนะคะ โอ้คาราบาวไอ้คาราบาว
ไอ้คาราบาวเพราะว่าขายของแบบพุ่มพวงครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
มันสิมีสัญลักษณ์ของหัวง่วงหัวกล้วยเต็มรถ
จ้าจ้าอ๋อสัญลักษณ์ที่เข้ามาล่ะค่ะเห็นอยู่ค่ะ
ครับ
อ๋อนี่นะคะ กินง่ายอยู่ง่ายเด้อค่ะเกินแกะบ่มีเด้อค่ะ เลี้ยงง่ายโตไว
อันนี้หญ้าป้องผมไปเกี่ยวเมื่อวานนี่
อืมค่ะ อันนี้หญ้าธรรมชาติเด้อค่ะหญ้าธรรมชาติ
แม่นครับปกตินี่สิบ่อัน ยามมื้อแลงสิสีต้นกล้วยกับหญ้าผสมกันพุ่นผมต้นกล้วยผมไปเอามาเมื่อวานรถนึง
จ้า อ๋อค่ะค่ะ
เอามาไว้แต่สีมันครับ
ที่เขาเลี้ยงแบบคล้ายๆว่ายืนลงนะเนาะคือบ่ปล่อยหลายจ้าแต่ว่าก็ให้ย่างอยู่จ้า
ครับคล้ายๆยืนลงแต่ว่าก็ปล่อยให้ออกกำลังกาย
มีพื้นที่ให้ย่างนะคะเนี่ย มีพื้นที่อันนั้นแปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้าหวานอิสราเอล
ฝั่งหนึ่งทั้งพูน40กว่าไร่ว่าดิล้อมเป็นล็อกไว้บ่ทันได้มี
อ๋อ อืมค่ะค่ะ
นั่นเถอะ งบทันได้มาฮอด
ยามมื้อแลงก็จะให้กล้วยสับเนาะยามมื้อแลงอาหารเสริมเขา
แม่นครับให้ต้นกล้วย
บ่มีหัวอาหารมันบ่ค่ะใส่หัวอาหารบ่เนี่ย
กับ ห
หญ้า
ญ้าผสมกันแล้วก็มี
จ้า
เขี้ยบอระเพ็ด
อ่า
เขี้ยข้อห่อเฮาเนี่ย
จ้าจ้า
สับผสม
อ๋อโอ้ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็หัวอาหารป่นนิดหน่อยครับ ตาน้ำตาลนิดหน่อย
มันเป็นยาด้วยค่ะบอระเพ็ด
ครับ
ดีดีค่ะถ้ามี
ให้กินประจำ ตะพัดเอามาเลี้ยงก็คือให้บอระเพ็ดนี่ตลอดเลย
อ๋อ อืม จ้าจ้า
ครับ
แต่ว่าถ้าเขายังไม่เคยขายมันบอกคือยังไม่เคยขายลูกสั่งโลอย่างโอ้ค่ะค่ะค่ะ
ยังบ้านได้ขายครับยังบ้านได้ขาย เพิ่งเลี้ยง
เพิ่งเลี้ยงได้3เดือนเนาะ
ก็ลูกมันก็เพิ่งได้แกะตัวนั้นละมาแล้วก็แพะซุ่มลูกหน่อยครับ
ค่ะ จ้าเขาค่อยดอมเอา
ซื้อแม่ท้องมา
จ้า
ครับซื้อแม่ท้องมาผมก็เลยได้ มันได้ขอดไว้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ เรามีอหย่างแนะนำสำหรับผู้ใดที่ต้องการสนใจอาชีพนี้บ่ค่ะมีคำแนะนำอะไรบ่ค่ะ
มาสนใจอาชีพนี้มันก็มันดีอย่างที่มันต้นทุนผู้มีต้นทุนหน่อยก็เลี้ยงได้ครับ
จ้ะแม่นแม่นค่ะ
แต่ว่าก็บ่ถึงกับทำรูราขนาดนี้ก็ได้
ค่ะ
อันนี้ มันมีต้นทุนของขอกของเก่า
จ้ะ
ลูกสาวเขาสั่งเขามาเฮ็ดให้ไว้ก็ได้ก็ต่อยอดให้เขา
อ๋อ ค่ะ จ้ะ อันนี้เป็นคอกงัวเก่านะคะคอกโคขุนนะคะ
แม่นขอกงัวเก่า
นี่นะคะ แม่นอยู่ค่ะเขาค่อยดอมเนาะแม่สองแม่ที่นี่มันจะแพ้เลยค่ะคือเขาค่อยดอมเอาตามทุนเขา
จังว่าผมบ่ลงแพะหลายเพราะว่าแพะนี่มัน
จ้ะ
สิให้ลูกไว้อยู่ว่ากัน
จ้ะแม่น
ลูกสองลูกสามไปทีมาครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าแกะนี่ส่วนมากมันสิมีแค่
เดียว
ตัวเดียว
จ้ะแต่มาหังใหญ่ไว้ตามฉันเลี้ยงเลยค่ะใหญ่ไว้
มันไงไว้ น้ำหนักดี
ค่ะแม่นแม่นแม่น แล้วก็
เลยได้ลงแกะหลาย
การอยู่กันกินง่ายพร้อม ง่ายก็แพะอยู่ค่ะ มึงเขากินด้วยค่ะ คำโทอย่างเนี่ยภูมิต้านทานก็ดี
เพิ่นไปนั่นบ่
อันใดก็ค่ะ
แสดงว่ามันไปนั่นมาให้
ตั้งเอามาหลาย
เป็นเส้นตา
เนี่ยมันเป็นแม่ทองนะเนี่ยมันทองใหญ่ๆเนี่ย
มันท้องครับท้อง
อันนี้มันบางยากกับนมลงออกรถเนอะ
มันได้ท้องหลายตัวอยู่ครับ
โอ้ยมันลงอยู่ลงอยู่ลงนมแล้ว
ท้องหลายตัวอยู่
นมลงออกรถเนอะไม่ได้เดี๋ยวเนี่ย
แต่ว่ามันใหญ่ๆว่ะเนาะของเราพันเป็นพันลูกผสม
เออ เส้นตาลูกผสมเส้นตาครับไอ้
หรือว่าโดเปอร์ฮะ
จังว่า
มันโครงสั่งใหญ่ไหม
ดอกปื้อ
ถ้ามันมาขวดอยู่นี่ต่อไปนี่คือสิบ่ให้มีหางเลย
โอ้แมนน่ะ
แม่นอยู่ครับแม่นเนี่ยที่เพิ่นว่า
ผมจะตัดหางออกมาเลย
จ้าเพิ่น
สังเกตว่าหมาผมตัดหางมัน
อ๋อ
เพิ่นให้เอา
เพิ่นเอายางฮัดเจ้า
ฮัดนะ อย่าไปตัด
ท่านศึกษา
ขาดอยู่บ่
จะเอายางมัด
บ่
เดี๋ยวมันขาดเอง
คันมันจะมันขวดมาใหม่นี่เขาตัดเลยบ่เป็นหยังครับ
เจ้าฉันบ่ทันได้ร้องนะแต่ว่า
หมูแมนเลยผมเห็นแตะหมูเคยเลี้ยงหมูออกมาแล้วตัดหางพร้อมตัดหางพร้อม
หมูนี่ฉันตัดอีหลี
เออ
แม่นอยู่
หมู
อันนี้เพิ่นว่าได้อาทิตย์นึง
แต่ว่า
แล้วก็เอายางฮัด
เอายางมัดแน่นๆไม่ค่อยเปียเลือดเดินบ่ได้มันจะรักษาแผลง่ายเพิ่นว่า
เด้
จะเฮากับย่านหามันเสียของ
ยางมัดเอาเตี้ย อ๋อ
ตัดนี่พันเป็นเลือดมันเป็นหยัง
ยางมันเลียดเข้าเหรอ
เพราะนี่เพิ่นว่าเนื้อมันตายที่ฉันถามเนี่ยเจ้านั่นก็ตัดคือกัน
อืม
ว่าพวกเจ้าเฮ็ดจังใดอันแต่ว่าแม่มันก็จังซี่ล่ะเพราะว่าเขาซื้อมาแบบนี้เขาตัดบ่ได้มันอันตรายหาไม่เสียของ
อืม
ลูกออกมาเราว่า2 อาทิตย์นั่นเอาเจ้าคือไว้โดนแท้บ่ไว้โดนบ่ได้แบบย่านมันบ่แข็งแรงซั่นเราว่าบ่กล้าว่าเฮ็ดเลยแล้วก็เอายางฮัดว่าซั่น
ผมแต่ว่าผมก็หมายผมว่าจะใส่คัตเตอร์ปาดกลับมาเลย เพราะว่า
อ๋อ ลองเบิ่งค่ะ
เคยตัดหางหมา
อ๋อบ่แม่นฉันย่านมัน
ห่วยหมาผมจับมาฟันโปกเลย
โอ้ยเจ้าค่ะ
เคยเฮ็ดหมูน่ะหมูน้อยน่ะ
เออ
หมูน้อยแม่ค่ะหมูฉันก็เลี้ยงหมูแต่ก่อน
เฮ็ดอยู่หมูน้อยน่ะ ก็เอามีดกวดมีหยังเฮาสิล่ะ
อืม
ตัดปัดตัดปัดน่ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ว่าให้เอายางฮัด
โอ้ยอยู่อาหารสมบูรณ์เนาะ กินดีเลยว่ะถ้วยใต้ถ้วยใต้
ว่าซั่นว่า ได้อาทิตย์นึง เอายางฮัดให้มันค่อยหลุดของมันเองว่าซั่น
จ้ามันอีคอยเลือดไปเลี้ยงบ่ได้มันก็อีคันดอกว่าซั่นแล้วว่า
มันเป็นลักษณะของเฮาตอนหมาเนาะ
จ้านั่นล่ะนั่นล่ะแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยแล้วว่า
ตอนหมา
มันรักษาแผลง่ายกว่าว่าซั่นเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่า
ย่านมันเลียดบ่เซาไหลว่าซั่น
จ้าอันนั้นมันบางโตจะเป็นเลือดเลือดเลือดแล้ว
นั่นส้มอันแม่สาว
มันป่วยว่าซั่น
นั่นสองตัวน่ะมันบ้านเลยครับ
อ๋อนั่นน่ะมันใหญ่พอทับแล้ว
มันพอทับแล้วครับมัน8 เดือน9 เดือนแล้วครับ
หากว่ามีตัวผู้ติ อ๋อ
ครับตัวแม่กับพ่อลูกก็ได้3 เดือนแล้ว แล้วพอดีมือนั่นจะปล่อยใช่
เฮาว่ามีตัวผู้ อ๋อ อ๋อแมนแมนพอดีเลย
ซื้อมาซุ่มนั้นไม่ได้ซื้อมาครับ ซุ่มมาขอดอยู่นี่ก็ซุ่มน้อยๆนะครับ
อื
ซื้อแม่ทองมา
มจ้า โอ้บรรยากาศดีดีเนาะ
เสียอย่างเดียวก็เอาก็เป็นฮ้อนเนาะ
จ้า
แม่นอยู่แม่นอยู่
เป็น
มัน
ลมมันผ่านไปเด้
เป็น อันต้นยางมันใหญ่น่ะเนาะยางมันใหญ่แล้วมันบังลม
เป็นในต้นยางได้ดีบ่อย บ้านเฮาราคา
อาชีพยางพารา
ต้นยางก็ผมก็มีอยู่แต่ผมไม่ได้กรีดมีอยู่หาหกไร่นี่แหละครับ บ่ได้กรีด
อืม
มันบ่มีเวลาไปขายของความ อันนี้ปีนี้
อันนี้เป็นอาชีพเสริมเฮาเด้อน่ะคำสั่นเป็นอาชีพเสริมจากค้าขาย
แม่น แม่บ้านเพิ่นบ่ได้ไปอังกฤษปีนี้
อ๋อ
ก็เลยหางานให้เพิ่นเฮ็ด
อืมบ่ให้สำบายว่า
เออ
เอาให้อยู่ซื้อได้เลย
มันติดมันค่าโควิดครับ
จ้าจ้า
ก็เลยบ่ได้ไป แต่ปีกายนี่เพิ่นไปได้ไปเขาก็ได้ไปปีเดียวล่ะ
อ๋อ อืมจ้า
ทีนี้ว่าบ่มีงานก็เลย ขอให้เพิ่นลงตัวนี้ลง
อืม
เบิ่ง
โอ้ถ้าเจ้าเดี๋ยวลงอันนี้กับว่าแน่เพราะว่าหลายคนค่ะอยากได้แกะเราโทรถามฉันมีบ่หลาย เพิ่นจับกลุ่มกันอยากซื้อแกะว่าซั่น
ถ้าเฉลี่ยมากต้นทุนผมซื้อมานี่อยู่ แม่หนึงอะตกแม่ละ5,000
แม่นฉันเข้าใจอยู่แม่นแม่นเฮาซื้อต่อพ่อค้าอีกเด้
ถ้าแม่หนึง เราซื้อต่อเขามา
จ้าฉันก็ซื้อซั่นล่ะ
มันมีเจ้าหนึงโทรมาถามถึงได้ถามอยู่แม่ ด้วย
เดี๋ยวเป็นโลมันบ่เอาตุ้มเป็นโล
บ่บ่บ่
บ่ครับตุ้มแม่
เอาแม่
แม่อยู่คือรถเราไปเลย
เดี๋ยวคนถามจะได้ตอบ
จ้า